หนูนั่งลำบาก
ไม่ลำบากมา มาลองนั่งดูก่อน มามามาไกลอยู่นะ
ใช่มัน
มามาเนี่ยมามามาขึ้นฝั่งนี้ อ่ามา แล้วก็เอาขานี้นะ เหยียบตรงนี้ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารอให้ผมใส่หมวกกันเนาะ
ฮะ
ทำไมไม่ใส่หมวก
ไม่ได้ใส่อ่ะ
เอามา
ขี่ในซอย
โอ้ยในซอยก็ต้องใส่ แจกหมวก
อ๋อนึกว่าเสียค่าปรับ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ใส่ได้ไหมสีเดียวกับเสื้อเลย
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะอ่ามันติดติด
ก็สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ไทยลาวเบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้าสาวผู้ไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เลี้ยงเดี่ยว channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เนาะสาวผู้ไทยก็เป็นเด็กเลี้ยงงัวหนึ่งวันพี่น้อง <laughs> เด็กเลี้ยงงัวเนาะมื้อนี้ก็คือสาวผู้ไทย มีเรื่องราวแล้วก็มีคลิปที่น่าประทับใจน่าชื่นชมหลายเนาะสาวผู้ไทยได้เลื่อนผ่านไปเห็นเนาะคลิปหนุ่มหล่อตำรวจไทยเนาะท่านนี้แบบป๊าดโตสุดยอดแบบน้ำใจของเพิ่นอีหลี ทั้งหล่อแล้วแล้วก็ยังแถมยังใจดีทุกคน ว้าทั้งหล่อแล้วก็ทั้งเจอดีหนุ่มตำรวจหนุ่มหล่อเมืองไทย น้ำใจดีงามหลายเนาะอืมแบบว่าเพิ่นนี่เห็นแบบคนคนแก่หรือว่าเห็นคุณยายคุณตาเนาะที่แบบว่า อ่ากำลังเดินทางเดินสิไปหั้นไปนี่เนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือแบบว่ารับไปส่งบ่แล้วก็บ่ว่าจะเป็นแบบว่าคนกำลังสู้ทำงานอยู่เนาะเพิ่นก็ซื้อน้ำเย็นเย็นซื้อสปอนเซอร์ซื้ออ่าน้ำเย็นเย็นมาให้กินเนาะอันนี้คือแบบสุดยอดของอ่าตำรวจไทยเนาะเพิ่นทั้งหล่อทั้งเจอดีหลายโอ้ยหายากเด้คนดีๆในสังคมแบบนี้เนาะป๊าสาวผู้ไทยเห็นแล้วคือประทับใจแล้วก็ชื่นชอบหลายเนาะหนุ่มหล่อตำรวจไทย สุดยอดเลยแบบนี้แหละที่สังคมต้องการเนาะเพราะว่าอ่าประชาชนแบบว่าเพิ่นขับรถไปตลาดหรือว่าขับรถตามทางแบบว่าบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกนี่ก็เพิ่นก็แบบว่าอ่าจอด อั่น ควักให้จอดแล้วก็ อั่น อ่า พี่คนหนึ่งก็คิดว่าเพิ่นสิปรับหั้นนะ <laughs> เพิ่นสิ อั่น กวักให้หยุดแล้วก็สิปรับใหม่ว่า บัดได้ ได้เพิ่นนั้น หนุ่มหล่อตำรวจคนนี้เพิ่นก็เอาหมวกกันน็อกใส่ให้ ใส่ให้ในถึง ใส่ให้เลยทุกคน แบบว่า เพิ่นใส่หมวกกันน็อกให้เลยแบบ อืม สาวผู้ไทยเห็นแล้วคือประทับใจที่สุดเลยเนาะกับการกระทำของ อ่า หนุ่มหล่อตำรวจไทยคนนี้เนาะทุกคน ไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะว่าเพิ่นสิแบบ ใจดี ใจกว้าง เป็นตำรวจที่แบบตำรวจของประชาชนแท้ๆเนาะ ปกป้องประชาชน ช่วยเหลือประชาชน สุดยอดเลย
ออมสินค่ะ
สวัสดีครับ เดินไปไหนครับ
ธนาคารออมสินค่ะ
ไปธนาคารออมสิน เดี๋ยวขอไปส่งแล้วกัน ไป
หนูนั่งลำบากปวดขา
ไม่ลำบากมา มา ลองนั่งดูก่อน มามามา ไกลอยู่นะ
ใช่ใช่มัน
มามาเนี่ยมามามาขึ้นฝั่งนี้ อ่ามา แล้วก็เอาขานี้นะ เหยียบตรงนี้
หนูจะมา
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขารอให้ผม โอเค อ่ะจับจับบ่าจับบ่าหนูไว้นะ โอเค ดีไหมเนาะไม่ต้องเดิน <laughs> วันนี้คนน่าจะเยอะ เพราะว่าวันจันทร์ไง ปั๊บ นี่
ขอบคุณค่ะ
แจ๋วเลยไหม
ค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวเอียงให้ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ปั๊บ
โอ้โห มันตกลงเนี่ย
โอเค ใช่ รถมันสูง ไป โอเคครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
มันไม่ใส่แมส เกิดอะไรขึ้นมันจะทันเขาเหรอ เนี่ยมันไม่ใส่แมส
มา
มันไม่ใส่แมส
ชนหน่อย
<laughs>
ดูกันไป นะ อ๋อ ที่ถอดแม็กอะไปส่งพี่เขาเมื่อกี้
อ๋อ
ก็เลยถอดไว้นี่ไง ส่งคนมา เดี๋ยวโดนแย่ง
ต้องเตรียมพร้อม <laughs> อันตราย
สดชื่นไหม หายาก
มันแข้งเขมรวะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบกว่าแล้ว เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
ยังแข็งแรงอยู่เลยอะ
ไม่แข็ง
ออกแรงแล้วออกแรงไง
อืม ไม่แข็งก็ต้องแข็ง ลูกบ้าง โอ้ยทำทุกอย่างในบ้าน
อืม
ลูกเมียก็มัน
ว่ากันไป
เราไม่ว่ามันขี้เกียจอะ
อื
เราก็ต้องทำ
ม ว่ากันไป เรารักเขา ครับ แม่ครับ เดี๋ยวให้ก่อนครับ ไปไหนมาครับ
ไปซื้อของมาค่ะ
ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ฮะ
ทำไมไม่ใส่หมวก
ไม่ได้ใส่อ่ะ
เอามา
ขี่ในซอย
โอ้ยในซอยก็ต้องใส่ แจกหมวก
อ๋อ นึกว่าเสียค่าปรับ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ใส่ได้ไหม สีเดียวกับเสื้อเลย
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ แต่ตะกี้
อ่ามันติดติดติด โอเค ตัดตัด โอเคเลยนะ โอเค
ค่ะ
นี่มีกระจก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่ด้วยนะ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ใส่ก็ให้เด็กๆลูกๆหลานๆใส่
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปบ้านผู้ใหญ่ชาติก่อน โอเคครับขอบขอบขอบคุณครับ ไปสู้ๆนะ สู้ๆสู้ๆ
อืม นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละคือตำรวจของประชาชนไทย อยู่ในดวงใจของคนไทย และกะ ตำรวจแบบนี้คืออยู่ในดวงใจของ สาวลาวนำเด้อ <laughs> โอ้โห ทั้ง หล่อรูปหล่อแล้วก็ทั้งเจอดี เป็นตำรวจที่ ครบเครื่องแบบเลยเนาะ อันนี้คือน้ำใจของตำรวจ ฝั่งไทยเนาะที่เพิ่น ดูแลเบิ่งแยงประชาชนอย่างแบบ สุดยอดเลยพี่น้อง แบบว่าหาอยู่ไสบ่ได้เลยเนาะ โอ้ สาวลอยสาวผู้ไทยโลด อิจฉา อิจฉา <laughs> เมืองไทยเด้ที่มีตำรวจรูปหล่อแล้วก็ทั้งใจดี แต่ก็ บ่ได้แบบว่าเว้ารวมแบบว่า จะดีทั่วไปเนาะ แต่ก็ ดีเป็นบางคน แต่ว่าสำหรับท่านนี้คือ คนนี้คือแบบ ทั้งหล่อทั้งใจดีแรงทุกคน อืม สุดยอดเลย อยู่ในเอาไปเลย ร้อยไลค์ <laughs> เนาะ สาวผู้ไทยก็ ประมาณนี้แหละเนาะ คือแบบ เห็นแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชมในน้ำใจของตำรวจไทยหลายเนาะ อันนี้คือตำรวจของประชาชน ตำรวจที่ดูแลเบิ่งแยงช่วยเหลือประชาชนเนาะ ก็ อ่ะสำหรับคลิปนี้สาวผู้ไทยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อ เอฟ ซี เด้อ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ สนับสนุนด้วยการบ่กดข้ามโฆษณา อ่า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตามสาวผู้ไทยมาโดยตลอดเด้อค่ะ อ่ะบ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เลี้ยงงัว